บรรยากาศสองข้างทาง ดีมาก ด้านหน้าก็จะเป็นภูเขา เย็นสบาย ที่นี่ก็เมื่อถึงหน้าร้อนไม่ มันก็ไม่ร้อนมากเหมือนกับที่ แถวอีสานหรือว่าภาคเหนือนะครับ เพราะว่าที่นี่มันจะล้อมรอบไปด้วยภูเขา ทำให้อากาศเย็นทั้งปี เย็นสบายทั้งปีนะครับ อันนี้ก็กศน สถาบันกศนนะครับ อากาศ ดี ดี ด้านหน้าผมก็จะมีน้ำตกอยู่นะครับ คลิปที่แล้วเมื่อหลายวันที่ผ่านมาผมก็เคยไปถ่ายที่ ที่น้ำตกแห่งนั้นนะครับ อันนี้เป็นรถสอง ตุ๊กนะครับ บรรยากาศข้างๆรอบๆมะพร้าว ขวามือก็ ทางขึ้นสวนสัตว์นะครับ ซอยนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ชื่อว่าซอย เชิญยิ้มครูยิ้มซอยครูยิ้มนะครับ เป็นทาง ขึ้นเขา ถ้าขับตรงไปก็จะเป็น ทางขึ้นเขา อาจจะสะดุดนิดหน่อยเพราะว่า มันก็ มันก็ไม่เรียบเหมือนกับลาดยางนะ ด้านข้างๆก็จะเป็นสวนนะครับ สวน ทุเรียนสวนผลไม้สตออะไรพวกนี้นะครับ ก็ร่มรื่นดีนะครับ ด้านหน้าด้านหน้าจะก็จะเป็นสวนยาง เป็นสวนยางนะครับ แล้วก็มี วัว เป็นสวนนะครับ อ่าซอยนี้ก็คือซอยกรุงวานิชนะครับ ก็เป็นซอยสองช่องจราจร ด้านหน้าก็คือที่เดิม เลี้ยวซ้ายออกไปก็จะเป็นสถาบันนะครับ ลองเลี้ยวขวา ก็มีหมู่บ้านอยู่ เราลองเลี้ยวซ้าย ก็จะมีรถมาเที่ยวน้ำตกกันนะครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ จอดก่อน ส่วนทางนี้เป็นทางเข้าน้ำตกนะครับ น้ำตกชื่อว่าฉัตรวารินนะครับ เป็นน้ำตกที่ติดกับสวนสัตว์ เป็นน้ำตกที่ติดกับสวนสัตว์ ก็ปกติก็ เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก ส่วนวันธรรมดานี้ก็ เนี่ยกำลังไปดู ไม่แน่ใจคนจะเยอะมากหรือเปล่า คนเยอะ สบายสบาย อากาศแจ่มใสแล้วครับ อากาศเริ่มดีแล้ว สองข้างทางมีต้นไม้เยอะแยะมากมาย ปนไปกับ หมู่บ้าน แถวนี้ก็จะมีหมู่บ้านคนอยู่เยอะ เพราะว่ามัน ใกล้ภูเขานะครับ อากาศเลยเย็นสบาย ชอบ นำเสนอแบบ ให้ดูซอยครับนำเสนอแบบดูซอย ว่า ของพวกนี้ไม่ค่อยมีจะมีใครทำกันนะ ไม่เน้นถนนใหญ่เท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะเป็นซอย เป็นซอยเป็นซอยเล็กๆนี่ ถนน ทางเข้าสวนตูน ทางนี้มีต้นสตอเยอะมาก สตอครับสตอ คนภาคใต้เราชอบกินกันสตอ แต่ตอนนี้ก็คนภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานเขาก็กินกันแล้วนะครับ เยอะมากสตอเยอะมาก มีสตอมีมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอม ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ซูซ่าซูซ่าได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ถึงแล้วครับ น้ำตกฉัตรวาริน น้ำ เลยมาจากภูเขานู่นน้ำไหลจากภูเขานู่นครับ ภูเขาสูง ก็ตกมาเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างนี้นะครับ เป็นชั้นเป็นชั้น สวยสวยงามมากเลยครับสวยงามมากเลย ชื่นใจ ชื่นใจสดชื่น นะครับ เย็นเย็นมากเลยครับ สวยมากสวยมากเย็นมาก เดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวว่าคิดว่า จะลงไปเล่นนะครับ สวยมากนะครับ ส่วนใครที่สนใจจะมาเที่ยวนะครับ คน พื้นที่บริเวณใกล้เคียงสงขลาพัทลุง นคร ก็มาได้ที่ น้ำตกฉัตรวารินอยู่ที่ ตำบลเขารูปช้างติดกับสวนสัตว์นะครับ ทางทางเข้าถ้ามาจาก ปัตตานีก็ เลี้ยวซ้ายถ้ามาจากฝั่งจากนครก็เลี้ยวขวาครับ มันมันจะมีป้ายอยู่ป้ายสวนสัตว์เขียนป้ายสวนสัตว์สงขลา แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ครับขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่ที่รับชมคลิปนี้นะครับขอฝากช่องผมด้วยนะครับ ช่องผมชื่อณเทนคนตื่นเช้านะครับ บางวันผมก็ตื่นสายครับ